เปิดแชตเด็ก สิบสี่ ก่อนก่อเหตุยิงในพารากอน ส่งรูปกระสุนให้เพื่อนถ่ายคลิปซ้อมใช้ปืนชอบเล่นเกมแนวต่อสู้ สาม ตุลาคม หกสิบหก จากกรณีคนร้ายและยิงประชาชนภายในห้างสยามพารากอนเขตปทุมวัน โดยเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวมือปืนรายนี้ได้ที่บริเวณชั้น สาม พร้อมกับอาวุธปืนขนาด เก้า มิลลิเมตร ยี่ห้อกล็อก สิบเก้า ที่ใช้ก่อเหตุ โดยผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนชายอายุ สิบสี่ ปี เบื้องต้นจากการสอบปากคำเจ้าตัวยังให้การวกไปวนมามีเพียงบอกว่ามีคนจะมาทำร้ายตลอดเวลา ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหายังอยู่ในอาการตื่นกลัวและพูดเพียงแค่ว่าพี่มันอยู่นู่น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงพยายามพูดคุยให้ใจเย็นลงว่าปลอดภัยแล้ว เมื่อทำการตรวจสอบข้อมูลทางโซเชียลพบว่าผู้ก่อเหตุชื่นชอบเล่นเกมแนวต่อสู้และพบว่าก่อนก่อเหตุ มีการส่งภาพแมกกาซีนบรรจุกระสุนปืนไปให้ในแชทของกลุ่มเพื่อน รวมทั้งได้บันทึกคลิปวิดีโอการซ้อมใช้อาวุธปืนไว้ด้วย